สวัสดีเจ้า แสงแก้วคนลาว <laughs> ป้อกำนันคนไทย <laughs> กำนี้จะอู้กำเมืองปนกับลาวนะเจ้า
ครับ ครับ
วันนี้จะมา
วิธีทอดปลาทูครับ
นำเสนอการทอดเต้าหู้ไม่ให้ติดกระทะนะคะ ของพ่อกำนันเนาะ หลายคนมักจะถามว่า ทอดเต้าหู้ยังไงไม่ให้ติดกระทะนะคะ ทอดเต้าหู้จั่งใดบ่ให้ติดกระทะเนาะ เออ มื้อนี้สิมาให้เบิ่งเด้อ นี่การทอดเต้าหู้ของพ่อกำนัน ก็สิทอดจั่งซี้ ขออนุญาตปนไปปนมานะคะ ไทยบ้างเมืองบ้างลาวบ้างนะคะ
ครับ
เนาะ คนจะได้รู้ๆกันหลายภาษา
ก็เราอยู่หลายประเทศนะก็จะพูดได้ทุกภาษา
เราอยู่หลายประเทศ <laughs> แต่จริงๆนะไม่ใช่ว่าลืมบ้านเกิดอะไรนะ
เมื่อ
คือเราคล่องนะ เอาจริงๆมาอยู่ประเทศไทยนานแล้วคล่องนะ คล่องกับคำนี้แล้วเราคิดว่า อ่า
นี่ครับ
หลายๆคนจะฟังรู้กว่าเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราพยายามจะสื่อหลาย
นี่ครับวิธีทอดเต้าหู้ไม่ไม่ติดกระทะครับ
ๆ ค่ะ
เอ่อมีเอฟ
ที่ทอดนะ
ซีบอกว่าอยากเห็นนะครับ วันนี้ถ่ายทำให้เลยครับนี่ครับ
<laughs> นะ
อืมนี่
เราต้องถ่ายกล้องหลังอะค่ะ เนื่องจากว่าเนาะมืดนิดนึงนะคะมืดนิดหนึ่งเนาะ
ครับผม เห็นไหมครับ นี่ไม่มีทางติดกระทะเลยครับ
นะ ไม่ติดกระทะนะคะ ทอดแบบนี้นะคะ ทอดแบบนี้เนาะ
ดูนะฮะ นะที่ท่านบอกก็อยากเห็นนะครับวันนี้ทำให้ดูครับ เนี่ยไม่ไม่ติดกระทะครับเห็นไหม
พยายามร่อนๆๆนะคะ
ได้เลยฮะ
ร่อนด้วยเนาะ
รอดได้ฮะนี่ฮะ
อ่า ก็คนไปคนมา จะไม่ติดกระทะนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะทอดทาน เลยก็ได้ หรือว่าทอดเสร็จแล้วก็ไปผัดเนาะ
ครับผม
ผัดกับผักต่างๆได้เลยนะคะ เนี่ยพ่อครัวของเราก็ทำ
เห็นได้ยังครับ
เห็นหรือยังครับ
<laughs> นี่ฮะ ครับ ที่ เอฟ ซี อยากอยากเห็นนะครับ นี่ครับวิธีทอดนะ
วิธีทอด
ใส่น้ำมันเยอะหน่อย นะน้ำมันมากหน่อยนะครับแล้วก็ไฟกำลังพอดีอย่าให้มันร้อนจัดนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็อย่าลืมครับเราก็ใส่แล้วก็ยกยกหน่อยครับ คือไม่ให้เต้าหู้มันเกาะติดนะครับ มันมันมันก็จะไม่ไม่ติดครับเนี่ย เป็นไงครับนี่ฮะ นี่เต้าหู้อ่อนนะเพียงของครับ เนี่ยทอดยังไงก็ไม่ติดนะแต่ถ้าทอดไม่เป็นก็ติดนะครับ เห็นไหมครับ
ร่อนร่อนร่อนเนาะ อย่างนี้ค่ะ
อย่าลืมนะครับ
นี่ทำกับข้าวอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ
<laughs> เห็นไหมครับ
นี่ มะม่วงก็จะออกช่อติดกับต้นเลย <laughs> นี่นะป๊าอีกหน่อยมันก็จะเป็นมะม่วงลูกโตๆค่ะมะม่วงเคยเขียวเสวยยักษ์นะคะเดี๋ยวมันก็จะเป็นพวงเต็มเนี่ยทุกๆปีอะค่ะจะออกพวงเนี้ยนะคะ
ครับ แต่คงคง คงคงไม่ได้หรอกเพราะว่าลูกมันโตกิ่งก็คงจะ
<chuckles>
รับน้ำหนักไม่ไหว
เนาะ
ก็ไม่รู้นะปีนี้จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
นะคะ <chuckles>
นี่ครับ เอฟ ซี อย่าลืมนะครับนี่ครับดูครับ ไม่มีติดเลยฮะเห็นไหม
ไม่มีติดกระทะเลยเนาะ
เนี่ยดูดูดูกระทะเดี๋ยวไม่มีติดนะฮะ
เนี่ย นะคะ
เนี่ย
พยายามคนคนเบาๆเนาะ
เห็นไหม ครับ
คนเบาๆ
นี่ครับ ครับ
จังซี่เด้อมื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นอั่นทอดเต้าหู้เด้
เห็นไหมฮะนี่ฮะ เป็นก้อนสวยๆนะครับ
น่ะ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ครับ
เป็นก้อนๆเลยค่ะเนี่ยก้อนๆเลยเนาะ เนี่ย
นี่ฮะ ยังไงครับ
ลูกชายชอบมากๆเลยค่ะเต้าหู้นะ อ่าวันนี้ก็
เออท่านดี
บอกป๊าว่าป๊า อ่าลูกอยากกินเต้าหู้ทอดเงี้ยเนาะ
ครับ
อ่า
นี่เต้าหู้ทอดครับ
นี่เปลี่ยนเปลี่ยนมุมเพราะว่าไฟไฟส่อง <laughs>
อย่างนี้ เต้าหู้ทอดแล้วก็ต้มจืดนะฮะต้มจืดเต้าหู้อีกเนาะ
ต้มจืดเต้าหู้เนาะ
ครับ
อ่า เนี่ยทอดเรื่อยๆทอดเรื่อยๆ
เนี่ย เห็นแล้วยังครับ ที่ท่านบอกว่าอยากเห็นวิธีทำนะครับนี่ครับ น้ำมันเยอะๆหน่อยนะครับ
ใกล้จะ ใกล้จะสุกแล้วเนาะ
ครับ
นี่ค่ะ
คือเราไม่ต้องทอดให้มันกรอบมากเพราะว่าทอดกรอบไม่แข็งเนาะ ก็พอพอนั่นนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ครับไม่ติดกระทะเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่ติดเลยฮะเห็นไหม
เนาะ
เห็นไหมฮะ ครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นไงครับ อืม เอฟ ซี ที่ท่านอยากเห็นนะครับนี่ครับ
หอมแล้วเนาะ
ครับ
หอมเลย
นี่ฮะ ได้แล้วครับนี่ครับคืออย่าอย่าให้มันเหลืองมากนะครับ นี่
เสร็จแล้วก็ไปผัดอีกที
มันมันอย่างนี้มันกรอบนอกแล้วก็จะนิ่มในฮะนิ่มใน นะครับ
กรอบนอกนุ่มใน
เสร็จแล้ว เราก็หรี่ไฟลงนะครับ เทน้ำมันออกครับ คือไม่เราไม่ต้องใช้น้ำมันมากครับต่อไปนะครับ นี่ฮะนะครับ ก็เทน้ำมันออก
นี่นะ
เหลือไว้พอสมควรนะ
ไว้ไว้ผัดใช่ไหม
ครับ ก็ต้องเหลือไว้อย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วเราก็ <coughs> ปรุงปรุงรสปรุงรสปรุงรส
ปรุงรส <laughs> ปรุงรสนะ
ปรุงรสนะ
อ่า
ครับ
นี่ปรุงด้วย อ่าซีอิ๊วนะคะ
ซอสซอสซอส
อ่า
ปรุงในเครื่องปรุงซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสนะคะ
ได้แล้วครับ โอเค
ปิดแล้ว เนี่ยจะไม่ติดกระทะเลยนะ จะไม่ติดเลยนะคะ แค่นี้เอง ปรุงรสเหยาะไอ ซอสปรุงรสนิดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เรียบร้อย เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ไม่ติดกระทะเลย
เดี๋ยวดูสิครับ เอฟ ซี ที่อยากเห็นนะครับ วันนี้ท่านได้ชมนะครับ รีวิวไว้เต็มที่เลยฮะเนี่ย นี่ครับ
นี
ไม่ติดเล่ยนะฮะ ไม่ติดกระทะเลย <laughs> สวยไหมครับ
เหลืองสวยนะคะนี่
นี่ครับ เนาะนะครับ
มื้อนี้ก็ มี
วันนี้ทำต้มจืดครับ
เต้าหู้นะคะ ต้มจืดแล้วก็ มะละกอค่ะ มะละกอ เดี๋ยวนะ ไปเก็บตอนเย็นเก็บตอนเย็นมานะคะ
มีมะละกอด้วย
เนี่ย มีมะละกอนะคะ
ครับ มะละกอด้วยนะครับ
มะละกอหวานฉ่ำเลยค่ะ ลูกตวนหวานเลยนะคะ ต่อด้วยต้มจืดนะคะ ต้มจืดสาหร่าย เนาะ มืดนิดนึงนะคะทุกคนนะ ถ่ายหัวค่ำนะคะ เอ่อ กว่าจะได้โพสต์ก็นู่นละค่ะ <laughs> ดึกนิดนึงนะคะทุกคนนะ นี่ต้มจืดนะคะ ต้มจืดเต้าหู้สาหร่ายนะคะ ฝีมือพ่อกำนัน อืม
น่ากินมากเลย
อร่อยอร่อย อร่อย อร่อยนะคะ เรียบร้อย ปิดฝานิดนึง ใส่อันนี้ไหม อ่า อะไรนะ พริกไทย พริกไทย <laughs> ต้องใส่พริกไทยด้วยค่ะ ตอนนั้นนะที่ทำกับข้าวไปขายตลาดนะคะ
ครับ
นี่ผักชีนะคะ
นี่ครับ
ผักชีต้นหอม ตอนนั้นที่ไปขายตลาดนะ ต้มจืดเนี่ยขายดีมากเลยเนาะ
ครับ
ขายดีมากๆเลยค่ะ นะ เขาบอกว่าต้มจืด <laughs> ไม่เหมือนใคร <laughs> นะ
โอ้แบบคนจีนๆครับ
<laughs> เหมือนคนจีน
ครับ
นะ
ไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือนด้วย
นะคะ
เนาะ
นี่ค่ะ น่าทานไหมคะทุกคนนะคะ
พริกไทยอะพริกไทยอยู่ไหน
พริกไทยอยู่ตรงนู้นค่ะ อยู่ตรงนู้นนะ นี่พริกไทย สวับ นี่จ้ะ ไม่ยุ่งยากนะคะต้มจืดนะคะ
ครับ
ง่ายๆ ปรุง ไม่กี่อย่าง
เป็นไงครับ
นะ
ครับน่าทานไหมครับ
เรียบร้อย
ดูทีโอ้โห
น่าทานน่าทานมากป่ะ
สุดยอดเลยครับนี่ครับ
สุดยอดเลยนะคะ
มีเต้าหู้สาหร่ายนะ
ค่ะ
มีสาหร่าย นี่
ไป
ครับเนี่ย ครับ
นี่นะคะ ได้เวลา
นี่แหละครับ
ทานอาหารแล้วครับ นี่
นี่แหละครับมาแล้ว
นี่สองพ่อลูกนะ
มาแล้วเอ้า
คนละจาน ส่วนแม่ก็ ทานกับ
ครับ
ยายตอนเย็นแล้วนะคะ ขอเป็นผลไม้ละกัน
นี่ครับ ครับ
<laughs> นะ อ่า นี่ค่ะ
นี่ครับ
ใช่ กับข้าวเสร็จแล้วลูก
ครับ ได้
นี่นะคะ
นี่ครับ เรากินกันไม่ยากครับ
อื้อหือ
นี่ง่ายๆ
ของแม่เป็นอันนี้นะคะ ของแม่เป็น <laughs> นะ ลูกชอบตัวนี้มากอ่าต้มต้มจืดนะ
ต้มจืดรสชาติก็จืดๆแล้วไม่เค็ม
ต้มจืดของจริง
เต้าหู้ เนี่ยเต้าหู้ที่ เอฟ ซี ถามนะฮะทอดยังไงไม่ติดกระทะนี่เขาไม่ครับ นะฮะ
ไม่ติด <laughs> ไม่ติดกระทะเนาะ
ครับ
แล้วกรอบด้วยนะ
ก็
กรอบอร่อย
กรอบนอกนิ่มในฮะ
นุ่มใน <laughs> กรอบนอกนุ่มใน
ครับ
อ่า นี่ นี่มีน้องปอมอยู่ด้วยนะคะ นี่
นี่แหละ
นี่ <laughs> น้องปอมหิวใช่ไหมลูก
เรา
นี่
เห็นไหมเราไม่ค่อยเน้นเรื่องหมูเรื่อง เนื้อพันเนื้อนะครับส่วนมากจะเน้นพวกเนี้ย เนี่ย
ผัก
พวกธรรมชาติ
เนี่ยเน้นผักผลไม้ค่ะ
เนี่ย
นะคะ เนาะ
เนี่ยเต้าหู้ <laughs> เพราะลูกชายชอบอะเต้าหู้สาหร่ายเนี่ย
มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะนะคะ
ครับทานข้าวด้วยกันครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่ครับ
อืม